เร็ว สบายดีพี่น้อง สบายดีปะลุงกันไหมลูก ลูกกี้กำลังเห็ดกับเขา อาหารเช้า ว้าย อาหารเช้าคนงาน แต่ว่ายังไม่มีคนงานมาสักคนเลย จะ8 โมงแล้ว จะ8 โมงแล้วยังไม่มีคนงานมาเลย ลุงกี้กำลังสิป่นปลาทูนะ
ป่นปลาทูกับป่นกบ
เออใส่กันบ่ลุงกี้
บ่แล้ว ป่นปลาทู
ล่าสุดอีจ่อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย มีนัด
บทสิไปก็ไปแบบเงียบๆโทรตามกะบ่ติด
บ่ฮับสายบ่แล้วแชทมาบอกว่า มีนัดไปทางใหม่ว่าซั่น จักนางไปทางใดเนาะ เอาฮัลโหล อันนั้นนะ เด้ในห้องบักหล่านะ โดย อาหารเช้าคนงานพี่น้อง หากันคนงานบ่ทันมาดอก คนงานเฮาเอง คนงานในเฮือนเอง อันเด้ นั่นในตีนบักหามนะ สิ 8 โมงตอนนี้ อีเอื้อยโทรมาว่ายังบ่เห็นคนงานจักคนว่าซั่น อีสีก็ตั๋วอีกว่าสิมา ฮับปากละบ่าวว่าสิมาวานนี้ พอบ่ได้มาอีก อีจ่อยอีกฮับปากอีเอื้อยว่าสิมา มันซิ่งไปทางอื่นอีก โอ้ ยังแว่นบ่ ยังแว่นบ่ โดย
เดี๋ยวรอเบิ่งคนงานสิมาจักคน
แม่น
สรุปสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้
เอาว่า ตอนเช้านี่มันแล้วนาท่งแม่ใหญ่ว่ะ ตอนแลงจะลงไปนาบักหำ
เสือกบ่มีคน
เชื่อว่ามีคนงานมา
มีแต่คนตั๋ว
มีแต่คนฮับปากว่าสิมา หายังบ่เห็นไผอยู่พี่น้องเอ้ย ห้องน้ำบักหำ11 11ไฮ่บ่ ห้องน้าทงนี่ก็เกี่ยวไปนำเลยเนาะ ไฮ่ใหญ่ก็เกี่ยวไปนำ ไอ้เทน ไอ้เทน เทน ออกไปอยู่ตูบเร็วๆ เร็วๆ ปิดพัดลมนะ เดี๋ยวไอ้เจ้าหน่อยแม่มากินมังโง่อีกนะ เดี๋ยวน้องแก้ม อยู่กระท่อมเร็วๆ น้องซีโน่ 4 ว่าซั่น นาบ่อ 6 ที่ว่าไว้นี่
แต่ยังบ่ทันเห็นคน
แต่ยังบ่เห็นจักคน ในอันนาโมง 2 เฮือนเหนือนี่สองแม่ลูกว่าซั่น บักดาวก็บ่ได้คนงานซ้ำ
เขาเกี่ยวข้าว
น้องน้ำเสียงเบาๆ น้องใครเสียงดัง ไผกะข้าวเกี่ยวช่วงนี้ พอวันที่ 4 สิพายุสิมาอีกเพราะว่า เร็วๆ ไปยืนนำลุงกิไป เฮ็ดกินนำลุงกิไป ไปเร็วๆ ไปลุงอยู่ไส ลุงอยู่ไส ฮะ มา สิไปกินหมูกระทะนำลุงกิอยู่
ไปบ่
จ้า
ไปบ่
ไปบ่ลูก ไปบ่
มื้อแลงก็สิไปแล้วนี่
ฮะ มันกินแต่ปลา บ่ทำนะ เอ้า แม่ใหญ่มาแต่ไสเนาะ กิน
ไอ้กิ้ง
อะไร
ไอ้กิ้งจะไปกินด้วย
ไปสิ
พาน้องไปด้วยเหรอ
เอาน้อง
ให้น้องกินแต่ปลา
น้องชอบกินแต่ปลา
แต่อย่าให้น้องเห็นนะโค้ก
ใช่แล้ว
แต่ถ้าน้องอยากกิน
น้องน้ำ น้องน้ำก็เสื่อง
มันต้องมีน้ำปลา
น้ำเด็ดไหมลูก เด้อ แม่สิล้างผัก ที่นับไว้นะ คนงานตอนนี้ 12
หายไปเกินครึ่ง
12 คน
คนงานเจ๊สายแดกว่าอย่างไรล่ะ
บ่ได้ คนทีมงานฝั่งเขา เรายังบ่เห็น บ่เห็นคนเลย แกตั้งมาสวยเลย เฮ้ย ไปทางไหนเฮ้ย โอ้ บ่มีงานบ่มื้อนี้ ใส่ลูกใส่ พูดเบ่งน้ำทันใจ
เฮ็ดอีหยังเหี่ยบ่ล่ะ
อ่ะมาลาว่ากับปลาลุงเด้อนี่เด้อนี่ ใส่
เฮ็ดหยัง หึ เฮ็ดหยัง
เด็กกับลูกลูกเป็น เดือนไปห้องเฮียแม่ป่ะไปยังคนอ่ะ เอาขนมยัง ลูกอมเหรอ 4,000 เฮ้ยสองเอามา ไปไป น้ำเดียวไปนี่ เอา เอาตามอยู่ อันเดียวลูกอันเดียวมาแม่สิ ล้างผักซอยลูก ว้ายลูกพอลูก เอาซองอีกครบแล้วเจ้านะ6,000 ยายคอยมาพี่เอาพี่มามาพี่มา ฮะ มาพี่เด้อปาดมันเด็ดนั่นแนวปั่นขี้หู นะ อยู่ไหนจะออกนอกก็ได้ ไปว่าไปสิอยู่ยังไง
มาเด้อมาเด้อ
แม่เอาก็ เอาคนทางเด้อ
เฮ็ดหยังหึ
แฮ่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 อมยัง มาเด้อมาเด้อ แกะได้ สองเมนู น้อยมาเก็บเลยน้อย อย่าไปเหยียบรถเขาเด้อ ป้าจะง่ายหัวแล้วมาดิน ป่นปลาทูแล้วก็ป่นกบ โอ้แลนมาแต่ลูกค้ามาซื้อหยัง ไปมาเอาสาหร่ายบ่แม่นเอานี่ลูกเอานี่ออกไปกินปะ พอแล้วพอแล้ว เอาเรื่องสัตว์จรนะพี่น้อง ไป ทางใดก็แล้วแต่นางดอก ตามใจนางเนาะ แต่มาในนี้เขาก็แม่จีเขาสิให้เกี่ยวซื่อๆเนาะ จ้างคือกัน จ้างสับหมูแล้ววันละ200มาเร็วลูก อยากกินนะขนมหำนะ กินขนมหำนะ แกะนะ โอ้ย ขี้หมูคือเคี้ยว ไปละพี่น้องจ้า ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน จุ๊บจุ๊บ